อ๋อม สกาวใจมาแล้วหลังกระดิ่งเงินกระดิ่งทองได้ยินเลขชัดๆเรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักเธอสำหรับอ๋อม สกาวใจพูลสวัสดิ์นักแสดงพิธีกรชาวไทยซึ่งเข้าวงการจากการประกวด Coffee Mate Stage Challenge 1993 มีผลงานการแสดงละครเรื่องแรกคือเทพบุตรสุดเวหาโดยรับบทเป็นนางเอกในช่วงแรกภายหลังไปพลิกบทเป็นนางร้ายซึ่งประสบความสำเร็จมากกว่าหนึ่งในผลงานที่สร้างชื่อคือละครเรื่องบ้านทรายทองโดยรับบทเป็นหญิงเล็กและปัจจุบันก็หันมาชื่นชอบการซื้อลอตเตอรี่จนเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างเข้ามาติดตามกันอย่างมากมายและต้องบอกว่าล่าสุดด้านสาวอ๋อม สกาวใจก็มาแล้วหลังกระดิ่งเงินกระดิ่งทองกระซิบให้เลขได้ยินชัดๆโดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าแม่อ๋อมฟังน้องกระดิ่งอยู่ได้ยินไหมฮะซื้อก่อนซึ่งก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าได้ยินเป็น178ฟังอีกครั้งนะคะ178ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ